ตัวเสื้อให้ค่าเช่าด้วย
อ้าวเราได้อะไรกินวันนี้ฮักแพง
มาล่าเหมือนเดิม
เราได้อะไรกินเหรอ
ได้หมาล่า
ร้านนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ระวังรถระวังรถ ไอ้ก้าง ไอ้ก้างเอาของก่อน ทำไมชอบกินหม่าล่าเป็นที่ไหนที่ไหนก็กินแต่หม่าล่าหม่าล่า ชอบกินเผ็ดปะ
หนู ไม่ค่ะแต่ว่าหนูชอบสามชั้น
อืม
ใช่ป่ะจ้ะ
ชอบชอบ ชอบสามชั้น
อืม อันไหนที่เป็นความสุขของเราเราก็ต้องทำความสุขของหนูคือการกินกับนอน
ไม่
แล้วก็ทำงาน
แล้วก็เข้าบ้านผีสิง
ไม่ค่ะไม่เอาแล้ว อยู่บ้านอ่ะหนูนอนคนเดียวหนูไปอาบน้ำหนูยังให้น้องหนูไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ
ไม่ใช่แล้วทำไมต้องชวนพี่ทำไมต้องแบบพี่ฮอตรีบมาจะเข้าบ้านผีสิงอย่างงู้นอย่างนี้ทำไม
หนูคิดว่ามันจะไม่น่ากลัว ไม่ค่ะ
มันไม่ได้น่ากลัวเลยนะมันจะน่ากลัวตอนที่มีคนใส่หน้ากากผีแค่นั้นแหละมันแค่ทำให้ความมืดทำให้เราน่ากลัวให้กลัวเฉย
หนูเคยเห็นใน YouTube เด้ค่ะว่าบางเทื่อมันก็มีแบบคนแล่นออกมา
ใช่แต่ว่าคนเขาจะไม่ถูกคนไง
หนูย้าน
คนหมายความว่าผีคนจะไม่ถูกคน
บางที่ก็มีที่เขานอนอยู่ในโรงแล้วมันโดดโผล่ขึ้นมาก็มี
อืม
นั่นเคยเข้าอยู่
แต่มันตาย้านเนาะค่ะ
เออมันแค่เป็นความมืด ทำให้เราคิดไปเองไงตามจริงว่า
กลัวความมืด
ถามว่าพี่กลัวไหมพี่ก็กลัวนะถ้าพี่เข้าไปคนเดียวพี่กลัวนะ
หนูถ้าว่าผีนี่หนูแบบย้านที่สุดในโลกเลย
คือหลักทฤษฎีเขาคือ มันเป็นวงๆอ่ะ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเดินไกลอ่ะ เอาจริงๆมันไม่มีอะไร แต่อยากไปที่นาคไอ้แม่นาคพระโขนงที่พัทยามาก
หนูย้านหนูสิเกลี่ยหลังตลอดเวลาถ้าหนูไป หนูสิแบบให้แม่หนูเข้าไปนำ
แต่ว่า กติไอ้กฎสำคัญของเขาคือว่าผีที่แต่งตัวเป็นคนคนที่แต่งตัวเป็นผีอ่ะคือห้ามโดนตัว
อ๋อ
กฎสำคัญเลย
โดนเตะก็มี
แต่คนน่ะจะไปทำร้ายผี
โดนเตะก็มีนะคะ
<laughs> เขาถึงหนึ่งป้ายว่าห้ามทำร้ายผี
<laughs> ผีก็เป็นคน
เอามื้อนี้รถตำรวจมาจับพี่ออดอีกแล้ว
<laughs> ว้าย พูดอย่างนี้ได้ไงพี่อยากกินเนี่ย
เดี๋ยวพาไปรถตู้ก่อนเอาของไม่เคยฝากแม่เบอร์เขามีของมาฝากแม่เบอร์
อืม เอาชุดมาฝากเหรอ
ชุดสวยงาม
เออ
เอามาได้แค่เพราะว่าหิ้วของเยอะไม่ได้ เดี๋ยวกลับ101ค่อยไปเอาอีกรอบ
อยากกินเนี่ย เดี๋ยวพี่ออกมาซื้อที่หลัง บิงชู
แต่หนูกินบ่ได้ค่ะหนูห้ามกินของเย็น ฮัลโหลค่ะพ่อตุ้ย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ขอโทษเบอร์โทรศัพท์หนูมันด่วน
ไข่กับนกกระทาอยู่ไหนอะ
ไม่มีนะ
อยากกินไข่นกกระทามาก เดี๋ยวซื้อไข่นกกระทาก่อน รู้โป่งปะ
พี่ซื้อให้หนูที่หลัง
ซื้อแล้วต้องเอากลับนะเอาป่ะ
หนูเอากลับไปไว้บ้านหมด
มันไม่มีแบบเหรอ
ที่ห้องหนูอ่ะมีแต่ตุ๊กตาแล้ว
อยากกินเนี่ย เอา20 บาทครับ
เออมึงทากินรถเด้อวะสิ มึงทากินรถวะสิกูบ่มีเวลาไปส่งมึงดอก
ฮะ
ไปกิน
สิตอนนี้กูก็บ่ทันได้กินพอไงวะสิ ชาติดีมึงบ่มาซอยกูสิ มื้อนี้มันมาตัว
เสียใจด้วยนะคะกินของทอดไม่ได้
ผมไม่ได้กินค่ะ
ไม่ให้กินนะคะ ไอเลยค่ะ
ทำไมหน้าตาแบบเศร้าๆเลยนะ
เอ้า
แต่นางชอบนะ <laughs> ชอบกล้วยแขกชอบอะไรนะ
ตู้กระท้อ ตู้กระท้อนั่งกินเบียร์อยู่นั่นละ ก็เลยได้กินเบียร์น้ำตู้กระท้อ อันนี้อัน ตู้กระท้อเลยบอกมันเอากล้วยทอด50 บาท
อร่อยปะ
แล้วตู้ ฉันลงเมื่อเช้า7คลิปคนกดไลค์2คน
ฮักแพง
ได้ค่ะ
พี่อะไร
พี่หอ
ตัวจริงกับตัวปลอมไหนสวยกว่ากัน
สวยทั้งสองค่ะ
ว้าย
โกหกไหมนี่
<laughs> นี่นะครับน้องที่อะไรนะ
กางเต็นท์
กลางเต็นท์นี่อยู่นี่ นี่รอกันอยู่เนี่ย
ไม่พี่ออสเราไปก่อนได้ไหมเพราะว่าหนูจะไม่ทัน
ไป กลัวเข้าประชุมไม่ทันเหรอ
ใช่ค่ะ
รีบ
วันนี้ได้ใส่หนูได้ใส่เสื้อของ
ได้ซักยังจ๊ะ
ไม่ค่ะ
โอ้โห เสื้อเขาสวยนะลงรูปยัง
เนอะหนูได้รูปแค่3-4รูปเอง
3-4 รูปอะไรดูดีๆ
บอกค่ะมันบ่ได้รูปตอนที่หนูเลือกรูปในกล่องพี่ออดอะหนูเลือกแต่รูปงามๆไว้บักหลายแต่ว่าพี่ออดส่งให้หนูนิดเดียวค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูที่ ที่โต๊ะที่โต๊ะโต๊ะตรงบอสโจ
มื้อนี้หนูสิ check sound เพลงใดดีคะ
ฮะ
มื้อนี้หนูสิ check sound เพลงใด
ว่าอุ้ยขอบคุณมากครับอุ้ยขอบคุณครับ
พ่อตุ้ยคะ
จะไปไหน
จะเข้าเต็นท์ค่ะ
กูเพิ่งเข้าได้ไหม
เสื้อใครครับเนี่ย
ทำคลิปเดินไปหาให้พ่อแหลมก่อน
มันจะหอดไปที่เลยค่ะพ่อ
เออมันจะมาท่านเดียวไงมันจะมาท่านมากหรอก
เห็นปะค่ะ
อ่ะไปให้พ่อนมแหลมกับแม่นุ้ย
นี่ค่ะ
อ่ะหนึ่งนะ อันนี้
4XL คือ 2XL ใช่ไหม
ก็น่าจะนั่นแหละไซส์คูเออ่ะ
อุ้ยใหญ่ไปวะ
ก็ลองดูถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
2XL ได้ปะมีไหมไม่เป็นไร
มีแต่ XL มันเล็กไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนั้นเบอร์อะไรลูก
สีแก้วค่ะ
เพราะว่า FC เขาอยากเห็นหน้า
ไฮไฟค่ะ
เพราะ
พ่อแหลมกับแม่นุ้ย
อันพ่อนมเธอไง
อันนี้เดี๋ยวค่ะพ่อตุ้ย
อันนี้แม่ติ๋มไงแม่ติ๋มกับแม่เมย์ให้นมติ๋มก่อนที่เหลือเดี๋ยวหนู เหลือไว้ให้หนูเป็น10 กว่าตัว10 20 ตัวที่เหลือแล้วแต่หนูจัดการ
ได้ค่ะ
เพราะยีหลาสองตัวยีหลาต้องไว้ใส่สองตัวไปเองนะ
ค่ะ
ยีหลาจะบอกว่าประมาณว่าหา เธอเรียกว่าพ่อแหลมใช่ไหม
แม่นะคะ
ปู
ปู่ใช่ไหม
แต่
แหลม
อ่ะ
ปกติหนูเอิ้นพ่อ
หนึ่งสอง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้
พบกับ ช่องหมอตุ้ยอินเทิร์นเป็นยังลูก
อันนี้เสื้อพ่อฮักเพื่อเทศไทยค่ะ
ฟ้าเกาหลี
หนูก็ได้ใส่แล้วค่ะเมื่อวานนี้แต่ว่าตอนนี้กำลังซักค่ะ อันนี้มื้อนี้เขาก็สิเอาไปให้
อ้าว
พ่อนมค่ะ
บอกอ้าวแม่กันมาแม่กันไหนไหนไหนก็ไหนดูเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยนี่ด้านหลังหน่อย
ข้างหลังหน่อยค่ะข้างหลัง
เลิศเลิศค่ะเลิศ
สวยอยู่
หันมาด้านหลังหน่อยค่ะ
แต่เป็น M ได้ไหมอ่ะ
เห็นไหมสวยเลิศเลยค่ะ
อันนี้ไซส์อะไรครับ
นะ S ครับ
ไซส์ S ค่ะ
อ๋อไซส์
คนหุ่นดีอ่ะ
พอดี พอดีอ่ะ ที่หลานช่วยไหน
ให้พ่อแหลมกับแม่นุ่ยค่ะ
เอาไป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 
ไซส์ใหญ่ใช่ไหมพอดีไปเอาขนมด้วยไปเอาผลไม้ด้วย
จำกัดนะครับพี่น้องเอา
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะเดี๋ยวไปดูช่องพี่ตุ้ยนะฮะบ่าวตุ้ยนะครับขอบคุณในการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องดีเลิศประเสริฐศรี
เอาจอยไปกับแก้ว
พ่อแหลมมาละไปพ่อตุ้ย
แม่ปีมาทำอะไรแม่ปีมาทำอะไรเดี๋ยวแม่ปีเรียกลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่
ไปกินฮอดค่ะกินฮอดค่ะกินฮอดค่ะ
โอ้ยแมนบ่น้อ ปานปากหมอพ่อลองตายวันไหนกินหอด